จังหวัดสุโขทัยเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตลิ่งชันเมืองพระร่วงเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความยั่งยืนค่ะ นายปิติแก้วสลับศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตลิ่งชันเมืองพระร่วงที่โรงเรียนบ้านตลิ่งชันตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยโครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตลิ่งชันจะช่วยสร้างประโยชน์ยั่งยืนนะคะแก่ชุมชนตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักสำคัญเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนและนักเรียนตลอดจนช่วยสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันกับเด็กๆโดยมีการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำคุณภาพดินจัดการแปลงเศรษฐกิจผสมผสานเพื่อให้โรงเรียนและชุมชนได้ผลผลิตมารับประทานช่วยลดค่าใช้จ่ายนอกจากนี้นะคะนักเรียนยังเกิดการเรียนรู้แบบบูรณาการสามารถพัฒนาทักษะชีวิตได้อีกด้วยโดยใช้พื้นที่ว่างด้านหลังโรงเรียนจำนวน7ไร่และอยู่ไม่ไกลจากสระน้ำของโรงเรียนเพื่อใช้ประโยชน์จากบ่อน้ำโดยมีการจัดเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆมีอาคารประชุมหนึ่งหลังโรงเรือนเลี้ยงหมูหลุมไข่ไก่นกกระทาเป็ดเพาะเห็ดทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักชีวภาพบ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกบแปลงปลูกผักสวนครัวไม้ผลไม้ยืนต้นเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืนค่ะ